ข้างล่างข้างบนเป็นอากาศเป็นว่า เมื่อนั้นจะเกิดฤทธิ์เกิดเดชแจน้ำมัน แผ่เมตตาบารมีเมตตาธรรม เอาคุณวิเศษที่คนทั้งหลายทั้งปวง คนธรรมดาเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นขึ้นมาเพิ่น บำเพ็ญเพียรมาหลาย แผ่เมตตาบารมีเยอะมีวิญญาณครู คอยคุ้มครองอยู่เราไม่ต้องกลัว แต่ ต้องใช้พิจารณญาณพิจารณญาณเมืองเด้ออย่าเอาไปเลียนแบบเด้อในหำหดอันนี้เพิ่นบ่เป็นหยังดอกเพิ่นมีวีซ่า นะคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณยาย อ่า บอกควบมันทำแม่ไฟใหม่ได้น่ะนะบอกควบมัน อมหินอมผาอมตาไม้ไผ่อมเหล็กยาไหมอมไผ่ยาพองคุยดับพิษไฟให้ห้าร้อยพันกองให้เย็นเหมือนน้ำแม่พระคงคาเมกามาอุดพุทธสดุดพระเพิงพระเจ้าลองเชิงแม่พระเพิงเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วไป อยู่แล้วอยู่โลกังสังกวิทูกูจะดับพิษไฟปะไลกันพุทธังดับธรรมังดับสังฆังดับดับด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะจงประสิทธิเมให้แก่มหาเนนและฤาษีเนนและมหาเนนนะ เด้อ โอ้ครูบาอาจารย์มาหลายไปมาเนี่ยอ่อนซ่อนลายมือฝ่ามั่วดินเลยจนหนาว อ่าปกติมันหนาวหัวเที่ยงเนาะกันบาดโนนสมบูรณ์เนอะ อ่ามาหาจะเริ่มไล่วนแล้วเอาไม้เอาไม้ให้มหาเนี่ยมันสิเริ่มไล่เวทแล้วอ่าขอไม้ตัวหนึ่งนะให้มหา เพื่อจะ ให้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอครูบาอาจารย์จงเสกมานิยมสมพร เออเมื่อครูบาอาจารย์มาแล้วนี่แหละศิษย์เอกอ่าฤาษีมหาโสภิตผู้โด่งดัง ที่บ้านซาหาบ้านเลือพันวาเนี่ย อ่าเนนองค์นี้เคยออกรายการมาหลายรายการนะครับอ่า ได้อันนั้นนั่นนั่นนั่นขันว่ามาแล้ว เฮ้ยอ่อนซ่อนไหลเด้ ระวังด้วยนะครับระวังด้วยอย่าขายหนาเด้อฮ้อนไปก็อย่าว่าฮ้อน <laughs> นะมหา <laughs> นะ น้ำมันไว้หลายเด้อพ่อๆกันได้นะคนละขวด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 เด้อ นะหลังจากเสร็จพิธีต้มเนนแล้วอาจารย์ เจ้าสำนักอาจารย์โตยอาจารย์โดยนะจะได้ทำพิธีปลุกเสก องค์การ โดย
โอ้ ตั้งบอกว่าจนน้ำตาไหล
อ่า
ไฟ ไฟขึ้นไหมอย่าเฝ้าสุมเด้อ
จะ อ่า จะ
ซ้ำนี่กับพ่อละนั่งให้หาหน้าที่งานซอยจ้าง
อ่า นะ
กันว่างานจ้างสิซอยหลายกว่านี้อยู่ดอกโอ้ยคือมาห่อนแถไฟคือมาแห้งแถอย่าสุมอีกเด้อพอแล้ว
เจ้าสำนักนะครับอาฟงอาวินนะครับ
โอ้ยมันคือลงมาทางเขากูขาเข้าไปนี่เนาะ
ฟงอวินระวังนะครับอย่าให้ไฟไม่เนนหรืออย่าให้เนนไหม้ไฟนะงานนี้ เอาไข่ใส่ไปขันไข่บ่สุกบ่ให้ลงเด้ไปหาไข่มาเก่าหน่วยไปมาใส่ในกระทะนะ ไข่บ่สุกบ่ให้ลง
ให้ผู้ขาลงเถอะ
เฮ้อ
โอ้ยคนตาเอ้ยคนไฟ
คนไม่ลิ้นไม่เสียดที่ลงกระจังสาไฟทำนี่เฮ้ย อ่อนซ่อนไร เนี่ยมันดีดังขังรวยในเพิ่นว่า
เอาละไข่แตกเบิดแล้วกูบ่าบ่ต้องใส่หรอก
เกิดมาจะโตใหญ่อะไรไม่เห็นว่ากระทะมันมันมอนหน่อยๆได้กระทะมันใหญ่เลยแต่ว่ามัน มันหักบ่เหลือ เอ้ยอ่อนซ่อนเด้อ
คนใหญ่กว่ากระทะยังมากูบ่า
ถ้าฮ้อนอดเอาเด้อแต่ถ้าร้อนถ้าไม่ทนไม่ไหวจริงๆให้ซิกกันไม่ต้องบอกหรอกเดี๋ยวมันจะอันนี้ให้ซิกว่าโอ๊ยโอ๊ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมที่มหาเณร เชี่ยวชาญ เพิ่นว่าเชี่ยวชาญเพิ่นทำมามากมายแล้วสร้างวัดเสร็จมาหลายหลายวัดแล้วเพราะพิธีกรรมสิ่งนี้เป็นพิธีกรรมที่อ่า เป็นพิธีกรรมของฤาษีเป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์บ่แม่นเกี่ยวในสงฆ์เลยอันนี้มันเป็นนอกมันเป็นข้องนอกแต่ว่าเพิ่นได้เรียนได้รับได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์ที่เก่ง เป็นนักปราชญ์ครูบาอาจารย์หลายองค์เรียนมามากมายวิชาเออพอนี่ยังเดี๋ยวนี้ ห่วย